เข้าที่ ระวัง ไป สามรอบสุดท้าย ไป <laughs> สองรอบ เร็ว รอบที่สอง รอบที่สอง ไปครับ อายูโดครับ รอบที่สาม ตกแล้วยูโด พูดเนี่ย อ้าวมาถึงสามรอบ กาฟิวมาถึงสามรอบ ถึงสามรอบสักกำ โดนนกหลอบเข้า เส้นชัยไปละ
แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ห้องก่อนไม่ต้องไป
โดนนอกกรอบเข้าเส้นชัยไปละ
ก็ปวดขา ทุกรอบทุกรอบ
ที่สองทุกรอบ
เออแต่หนึ่งทุกรอบครับ เฮ้ย
ทักทายกล้องหน่อย ทักทายกล้องหน่อย
ทักทายกล้องสวัสดี นี่เนี่ย
เฮ้ย
จะตก
ไป
เดี๋ยวเหยียบตีนเด้อเหยียบตีนเด้อเหยียบตีนเด้อโอ้เล็งหน้าเนาะ
อย่างเล็งหน้า
มาเร็ว ถ่ายเดี๋ยวเก้าปะกา
จะทายอย่างตัวเก่า
เอาตัวไปอยู่ของพี่เหรอ
สองรอบ สองรอบ
สอง สาม นับ
เข้าที่ วาง ไป สูสี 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 เอามาเต้ก็ฟิวไป เร็ว เร็ว นายดูรอบที่สอง กาฟิวรอบ ที่สอง สุดท้ายแล้ว เร็ว โอ้โห มาแล้วครับ ปูดปาด ปูดปาดมาแล้ว อืม อืม นายโดครับ โอ้โห เข้ามาแบบนี้
โก้เหรอ
เข้ามาแบบนิ่มนวล
แหลกโก้เหรอ
ชิว
แหลกเหรอ มัน น่าโก้น่าโก้ต้องปั่นไปด้วยกัน
มันมีรถถีบ
เอาลูกเครื่องมันกะ
เอามัน มันสั่น กล้องมันสั่น
กี่รอบดี ทักทายหน่อย น่าโก้กี่รอบดี ฮะ รอบเดียว
รอบเดียว
อ่าเดี๋ยว
หูวัดกันเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เดิมต้นเนี้ย รอบนี้รอบชิงละ
เปิดฉากหน่อย แข่งกันเนี่ย
ไปไหนเฮีย โอ้ ที่เก่าเนี่ย
รอบเดียวมันสั้น อยู่ใจ
ไปพุ่นมะนายโด วาง ไป มาแล้วมาละ สูสีสูสี สูสีสูสี เร็ว เร็ว โอ้โหฟิว ฟิว เร็ว โอ้ สิวเสียดสิวเสียด เกือบชนะ เข้าที่สองครับกับฟิว
วิวโดนเบียดเกือบหมดแล้ว
เกือบชนะแล้วเนี่ย ถ้า ปั่นแห้งน้อยนี่ เข้าที่หนึ่งแล้วเนี่ย
มาบอกเบียดแล้วมาฟิวมา
เข้าที่ ระวัง ปิด กวิวเมาแล้ว อิดแล้ว โอ้คลิปม่วนนะอีนะ เอาละโดนหลอก <laughs> โดนหลอก โอ้ย โอ้ <laughs> เกิดอุบัติเหตุ
ถ่ายที่หนึ่งเลยครับ โอ้โห
มันกลนแหละ
โอ้โห ที่หนึ่งแล้ว
โอ้เยอะเย้ย